ทำไมคันนี้มันดูสดใสกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย ปี 2019.20 ด้วยนะ และที่สำคัญตัวนี้ท็อปสุด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เซ็นเซอร์หน้ามีให้ ล้อแม็กสีนี้นี่เข้ากับตัวรถมากเลย ยางดอกแน่นๆ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัว ดูมีกล้อง 360 องศาให้รอบคัน กันสาดมีครบ มือเปิดเป็นแบบ keyless ระบบห้ามเบรกได้มาที่ 4 ล้อ part เป็นดำเงารอบคัน เซ็นเซอร์หลังมีให้ด้วย 4 จุด และดูที่ภายใน เลขไมล์100,000กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา 4 บานออโต้บานเดียวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control ระบบเกียร์ paddle shift ได้มาครบและคอนโซลนี่โคตรใหม่ ตัวนี้ท็อปสุดจอวิ่นเดิมโรงงาน มีกล้อง 300 push start กุญแจครบ 2 ดอก มือเดียวป้ายแดงระบบแอร์ manual เกียร์ออโต้ 6 speed shift lock จอดแปะได้แล้วเบาะนี่แบบแทบจะไม่มีคนเคยนั่งอ่ะสายกิ๊ก และส่วนที่ body ด้านหน้าคันนี้หมดห่วงน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดรถโคตรเดิมเบ้าโช้คซ้ายขวาคือเดิมสนิท VIN code ที่ฝากระโปรงก็อยู่ครบเลเวลที่คานก็ยังอยู่ทุกจุดทุกตำแหน่งเครื่องยนต์4สูบเรียงวางขวางขับหน้าร้อยอาข้างก็อยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งคันนี้เขาเคลมกัน 20-24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะผ่อน 6,700 379,000